ซาถูกขอบคุินดีที่พระองค์ทรงโปรดให้โอกาสเวลาผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นได้มาประทานอันชวยเลือขน้อยเมวันทาอยู่ดงพุงเนาะเมห่างนางไม้เพิ่นอีตนศาสตร์ขอพระเจ้าทรงอวยพรพรเพิ่นเด้อให้มากทวีขึ้นเพิ่นหายขน้อยร้อยเท้าขอให้เพิ่นได้พันเท้าขอให้เพิ่นกินอย่าให้บกยุกย่าให้ลงเพิ่นปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นได้สิ่งนั้นเด้อให้เพิ่นลงคุมเงินคุมทองขอย่าให้เพิ่นมีสิ่งใดมาพา เพื่อนมานสิ่งใดอย่ามาเบียดเพื่อนขอให้เพื่อนประสบแต่สิ่งที่ดีๆขอให้เพื่อนประเสริฐเลิศนล้ำพระเจ้าอวยพระพรให้เพื่อนอยู่ดีมีเฮงจำเลิญขึ้นในความเสื่อมในพระนามจ้าอิสูอาเมนใช่ถูกแล้วก็ ขอพระเจ้าทรงวอวยพรบาเตียงทองผู้ที่ได้นำมาให้แม่นี่ขอความเจ็บอย่าให้ได้ความขายอย่าให้มีเขาให้เจ้านอนรับได้เงินเมื่นเขาให้เจ้านอนตื่น,นทันเห็อแต่เง,งินแสนแบนมือมาแต่แกมันมีโทษโทษอย่ามาบ้านมานอย่ามาเบียดจะาไปไส่ก็ขอให้มีแต่ผู้หักผู้หอมเจ้าเตียงทองเอ้ยขอให้เจ้าเจริญขึ้นล่มคุ้มเงินหล่มคุ้มคำคุ้มทองเด้อยู่ดีมีเงซาถูกบ<า>่อยมีสิ่งหนึ่งสีงได้พบ่านเจ้าให้เจ้าพบแต่ความความสุข มาอยู่ในตนโตในครอ,อบครัวเจ้าขอให้สมบูรณ์แบบให้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าให้มันให้ยืนเป็นหมโพหมไส้ให้ลูกให้เต้ากระพร้อมด้วยให้ได้มาเบิ่งเม่ทุกเถื่อทุกที่และพระเจ้าอวยพระพรให้จเจริญขึ้นในความหักความเสื่อมโพระคุณเ <ด ü, S 1> จ้าซาถูกไม่เท่าก็คือกันเด้อเศ้าไว้เด้อบนิดเด้อสบายก็ได้พี่น้อง กาบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขสูข่สคนและพี่น้องเด้อบัวซิอยู่ในตะกัต่างประเทศนะพี่น้องก็นะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพี่นอ้องอ่าเมื่อนี้บาเตียงก็สิเข้าไปหาทางย้ายวันทาก่อนเนาะพี่น้องเนาะอยู่บ้านนาะดงพุง่งปุละเมืองไซบุรีพี่เนพี่น้องเลยบ้านเดียวกับบ้านน้องไซมายลยนะไเนาะที่บาเตียงเอาเงินให้เล่านะ ไปห้องโมตะกอนแหละพี่น้องเอยที่เราเปิดสบายแหละเนาะอยู่กับหลานสองคนวนสันพี่น้องเอ๋ตะกอนน่ะอยู่ผู้เดียวบ้านนี้แหละมีหลานมาอยู่น้ำพี่น้องเอยก็ได้ใจตูนเราอยู่ได้พี่น้องเอ๋เนาะยายวันทานี่แกคนเฒ่าอายุหกสิบปลาแหละกับเพิ่มเพิ่มเป็นเพิ่มอยู่พี่น้องเอ๋เปิดสบายพ่อเมือน,นั้นก็ได้เนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ,ญ่จะดีทั้งฝั่งไทยเพ่นได้ส่งเงินมาให้ให้ไปมอบให้เราเพือ่อนน่ะข้าหืดข้ายาวสันซื้อเข่าซื้อน้ำ ปลากระปอ๋องปลากระปองแหละไปให้เล่าพอได้อยู่ได้กินเนะีกระเดือยหั่นกับเบนเอาเงินเก็บไว้ให้เล่าไปาสักคือสักยาโฮซันพี่น้องเลยเนาะมาเตียงไปรอบนึงแล้วโบเจอแล้วพี่น้องเลยอ่าจากรอบไปใส่เนาะโบมีเบอร์โทรเบอร์ยังกะเมื่อนี้สิไปเบิ้งใหม่อีกพี่นองง้องเลยบุหัว่าสิเจอหรือบวเจอเนาะก็ไปรุ่นไปเบิ้งไปซมน้ำกันไปพี่นองง้องเลยบโบว่าลายใจกันห่างแล้วบันทิดเดินทางไปน้ำกันได้เนาะอยู่บ้านหลวงพงเมืองเซบุรีแครงสวบาคาเขตพี่น้องโอเคพี่น้องเลยเนาะ มาหอดเทีอนหอดซารลาเบนที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องไงแบบน,นี้ไปเบิ่งก่อนอยู่อยอู่บ่เด้หน้าพี่น้องเนาะโอ้พูดลรอยู่จุ๊บเจือได้พี่น้องเไยโอ้มา,มาหนีทันมาหนีบริไปใส่เนาะ,ะพี่น้องเไยไปไปโอ้ยเนาะพี่น้องเไยโดย สบายดียายอ้าโอ,อยู่เฮือนมันีบสบายาบสบายอีกแล้วเอาคือบสบายดูบสบายดันเถอะไปอันเดน้ำเขาเมื่อวันเช้าค่ะแต่พ่อแล้วเขามาหาโบหินไปที่ใดเพิ่นหาไปอันเห็ดกินหายแ้วบบโอ้ยโบอยากไปแล้ววะ เห็ดกินให้ซื้อเขาเจ้าอ่ะเห็ดกินมีงานบ่เพิ่นอันจ้าคนเห็ดอันสวนมักธอดินออืก็เลยไปเห็ดแหละผู้พาไปหุ่มอะไรโอ้โหกินซอยข้าเพิ่นเอาคนงานเห็ดบ่ได้ได้บ่ป้าเห็ดบ่ได้้อถึงแดดแล้วโอ้ยมิ้งไปเลยนอนผัดตากแดดอยู่จังซี่แหละเพื่อทีได้เข้ามา มากะไข่บดเนี <c oughs> <c oughs> ่ยบดจนบรได้ลงโบดถ์ทำข้าวอันนี้ค่ะกะโหลกอีกสิบเอ็ดโมงฮันดยโอ้ยเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วไหอนี่กินเลยได้ยังกินไหอนี่ได้ไม่ยังไม่ยังฮันดยมาเบิ่งดูเจ้าประเด็กอันนี้เจ้าโอ้ยเนาะพี่น้องเลยเจ้าประเด็กอื เขาซื้ออันนี้อันมูย่างมะผักมือนนี่ครับหมักไม้แะ้วหมักองุุนแล้วก็หมักเกี้ยงหมักชมหมักบ่อ่าอ่าอยย่างละสองลูกอ่าก็มีเข่าอยู่ในรถผมแล้วจึงไปเอาเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตหนีไปก่อนพี่น้องเลยอ่าใช้ลานไปใช้มือนี่ข้าเจ้าบริมาข้าเจ้าไปอันเลี้ยงงูอโอเมื่อนั้นคือว่าเห็นอยู่น้ำกันมามอยู่น้ำกันนี่บ่มาเบิ้งและตอนเม่าขาวไข่ ใช่ป่ะพระเจ้าไม่ได้เป็นแง่งกะอยูู่้เดียวโดยอ่าอ่าพี่น้องเลยค่ะบุ๋มีแย่งกะมันอยู่คนเดียวแล้วอยู่คนเดียวขันบุมีน้าขันบุเป็นลักขันเป็นลักเขาจะไปน้ำหายโอ้อ่าอ่าปบอสบายอีกแล้วเมื่อนี้เป็นได้ไปไปคลินิกเมื่อไห้่เพื่อมาเป็นไปไปคลินิกขันหมเลือดจางเลือดจางจางอเลยใส่อันสโลมหายใส่แล้วตื่นเมื่อใหม่เพื่อก็มาใส่หาย S <S พอดีเมืดสี่แสนแปดโดย,โดยเรือจะบอกเงินเราหายเมื่อเรือเรือแล้วก็ไซนีเขาก็บริพภอกัย่าบุสขึ้นขึ้นแล้วโดยโดยแล้วก็ยู่แล้วแันนี้โอ้ยจะว่าขอบคุณโอ้ยพระเจ้าอัยพร คล้องอยู่กันเมื่อนะเขาเจ้าว่าเพิินมาเด้อว่ะบนเตียงบอกกบะพรเนี่ยมาบบเห็นว่ะข้ามาถามหาเจ้าแล้วแบบสมมตอยู่ไปว่าไปใส่เด้อว่าวันนี้ว่ะมาเยี่ยมยาบึงเป็นไดไใครอยู่บ่ว่ะอาการเพิินเจ็บหัวมืดเมื่อวานนี่ค่ะโบอยากเห็นหุกมันขึ้นหัวกับตากระพุบบไดจืดนะม้อนี่ใครเน่บ่ามันนี่เออบ่เบาเนี่ของกระหักกระลุกสวยนี่ อืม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 พี่น้องกินข้าวก็บ่คคอยแซ่บเลยโอ้ขว่ามันคิดว่าม้าหามือนั่นโอ้ยายใครพ่อต่ว่าใครเดิไปคุดมันหรือบ่ว่ะข้าเจ้ากปหามือนี่ก็ข้าเจ้าให้ไปบ่ไปแล้วอ่ะบัสบายอยู่เพื่อกะนํำให้ไปบ่ให้เห็ดยังว่าไปเห็ดกินให้ขาวเห็ดกินก็คือซิบ่ไปไปว่านักหัวแห้งว่ะข้ามาเข้ากับ ว่าขอโทษนะเะเอาไม้ถักขึ้นบลุกเจือเรือเจ้าลูกเจ้าบลุกบอกบลุกแล้วตูนะตรวจอันแห้งแล้วก็เจ็บขัวเลยบลุกถ้าสวยผลอะไรจะหลุอะโดยโดยโดยจะมงจะตื่นยายตือันทราบปกติบูเป็นยังไงเมนว่าหามงหลุดเนาะโดยถ้าว่ามีเนเจ็บนม่่วยจะสวยเลอะไรเนาะสวยแล้วเพื่อจีบกระตุนกระโต ก็สิลกได้ขัดเข่าก็ถเท้าอยากพอไดจังหานกินทำาบอยากกับโหฮากินเลยเลยเลยได้กินมังไหมมังตองแล้วพอมีแห้งโดยเดยมีแต่กินข่าวกระจ้ำเจลวมันแต่ละมือมันชิมีให้ก็แบบนั่นเลยขันไปกับไปไปไกลว่าคนดูห่าหนะาไปไกลแล้วก็ปวดปวดกระดูกเลย ยางไกลบ่ได้คันว่าเขาเอาไปไกลเลยเขาเอาขี่หลดไปนํำห่อหอบพันได้ถาว่าน่ะเอายางไปเลยมันบาไวเนาะบาไวมันเครื่องเลยมันเจ็บเนี่ยเลยอยุลายเลยยายนั่นแหละคันว่าะเป็นมันเกิดเชื่อมกันยังไปจะปีนะยายจะปีนี่หกสิบแปดหกสิบแปดหกสิบเก้าประมาณเดือเดือนเจ็ดสิบ เดือนอันหน้านี่ก็เดือนฮื้อนี่ก็พอดี69อือโตบ่ธรรมดาเลยเนาะเออเจ้าว่าตาก็บ่อยากเห็นฮุ่งอือดูๆๆพี่น้องเอ้ยอไปคอหญ้านําอันละเนาไปอหญ้านําเพิ่นเพิ่นก็ให้8ลูกแล้วก็มือดเบาหัวแล้วก็มือดบ่เบาแล้วก็บ่พอได้ใส่ กระทืบอะไรนี่โดยโดยพอได้ตากผ่าตากเพโดยอันนี้กัขอน้ำเพลนมาไพ่จะไพ่เองบ่โดยให้เองยังเห็ดได้อยู่เจ้ากัเนาะเห็ดแต่เมื่อละซับก้านแต่เมื่อนี้บ่ได้จักร้านเมื่อนี้แล้วพักพอนี่แหละมเมยท่านหมอเพลนก็บอกว่าบวดหายไปตักแดดเลือดยางหลายเพลนว่าเพลนให้ยามากินอยู่บ่ให้อยู่ เพื่อก็หายยากะหัวแต่ยากับแสนปลายเลยคนหายคะมีวิดกับอกแต่มินเพราะคนใส่สะลอมหายก็มีแห้งอะไรเติบมาแล้วจะจะจะพอเขาไปเห็ดเวียกมันก็เมื่อยอีกเนาะโดยถึงเด็กคนเถ่ามันโมเมนต์วเห็ดเวียกขึ้นงานเร็วมันกายแะไรอยู่ดิเฮือนแหละมันกายแล้วมัแต่อยู่โมโมะไม่เมะอยู่เฮือนแหละมันโมเมนต์วเห็ดเวียกทำงานแล้วนี่ฮะเนาะ หาเให้ได้เกิดลูกลานบ้านเมืองเขาก็จะหาถ้าได้ไปน้ำข่าวค่ะไปเสียหนาบมักทูดินอ้วนบาไว้จ็บโก้แขนนี่ตั้งแต่ว่าตกเฮือนมานี่ปวดเลยอันนี้ค่ะตกเบิ้งเบิ้อ้ากระตุกอันตอนนี้แล้วตุกตะกี้พุ่นอ๋อในแล้วนี่แล้วอออแล้วมันปวดมาเลยแล้วข้าวเท้าแม่แม่เศร้ายากเลยเนาะโดยโอ้ยพี่น้องเอ้ จะว่าไปไซกันย่าคันเตขึตะกี้อุ้ยคันเมนเมพบว่าเตียงแต่ทีแรกว่ะเขาหลุดถีบแล้วพอเด็กถีบไปนี่ไปหันว่ะสิดาแต่ได้บุได้เจอแต่ทีแรกว่ะตะกี้เดี๋ยวนี้บุได้แล้วเดี๋ยวนี้เนาะแจ้งแล่แล่แต่แล่ต่บุญต่คุณแลวแต่พระเจ้าจะหายดอกนั่นให้ก็ได้แลวแต่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเพิ่นหายก็ได้เพิ่นบ่หายก็อีกตามโดย พอได้ขี่ไปหนีไปหั่นนะเพราะว่าขี่ได้อยู่เ่เดี๋ยวนี้กัได้อยู่คันมีอดี๋ย่าอายุูหกเจ็ดทิปเดี๋ยวขี่มาได้ขี่ได้เพราะเขาได้ไปหนีไปหั่นใครเน่กินพักฮักหย่าแล้วมากินขันให้ยางเลยเบ่ไว้ยางนี่มันไก่เนาะไก่พี่น้องเงินบที่เลยรถจักรเจ้าเคยขี่บ่ไหมครับบ่บ่เคยเนาะ เราถีบนี่เคยขี่รถถีบนี่เคยขี่รถจักรยานคันหนึ่งก็ตอดตอดไปพี่น้องเลยเ้ยเพื่อนเจ้าหนึ่งก็มีพื้นมีไฟอยู่่ะมีด้วยเนาะมีแต่ล้านทรายขาวไแต่ล้านทรายโบตายอยอยยู่ผูยเยียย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 ห อยู่แต่ว่าเพิ่นเห็ดให้ผมเลยให้ลานชายนี่ค่ะเพิ่นเห็ดให้สามปีแล้วเพิ่นก็เลยเสี่อ่ะอันเป็นอย่างเพิ่นเป็นพีภายในพีภายในแตกแล้วกันคือว่าอะไแบบมางไม้ตุ่มเดียวเขาเอิ้ออะไรจะจะจะเพิ่นก็โอ้ยขนมเพิ่นย่างกับอายุเพิ่นหาสีปลายแหละอืดค้นไหนอาจารย์ตะกูลแม่เนี่ย เอื่อยผูกก๊กหากะอยู่ผู้เดียวไม่ทถมนอนไม่ทถมอนกับอันนั้นเอื่อยจังเลยแหละนะแม่ของเธอเองคือเป็นนี่นั่นเนาะลาวพี่น้องเลยก็เลยมีพายุน้ำอยู่ผู้เดียวนะคะหากเพื่อนพนักมาเงียบเธอได้มาอัดตูอัดตาแม่เธอชอบชอบไปเยี่ยมอยู่เมื่อนั้นกันชอบหน่อยอยู่กับโบหินแต่สิสิเอิดนี่เราเป็นคนหูหนักดอันแปลว่าเราเป็นนันเป็นเอื่อยเจ้าไม่ทถมอนเอื่อยใหญ่แหละะนคะ คือจังหวัดบุรีรัมย์บุรีรัมย์เนาะลูกเพื่อนผู้เดียวอืดอันผู้อันไปนําแม่ไปหงมอหกก็ได้ลูกผู้เดียวก็เลยลูกตายแล้วขอลูกความมาเลี้ยงอันนั้นอะไดโดยคือว่าโอ้บุบคอยคนบุบคอยเกณฑ์เนาะว่นเดียวกันเนาะได้แต่เตอันนั้นเลยได้แต่เม่นางก้อนนังกุ้งอะนเลย่ใฮันได้สามคนเลยก็เสียผู้หนึ่งยังสองท้าพ่อพัวนางผุดได้ลูกชายผนน้องนางกวงโดย บัรเจ้าเนี่ยอยู่คนเดียวจักปีเลยนะมิถุนอยู่เดียนี่ห้าปีแล้วห้าปีเลยอยู่คนเดียวมาตั้งแต่เป็นชาเชียบ้านหิเนาะโอ้ห้าปีแล้วก็ไปเพิ่มบัพผ้าไม่ใช่แล้วไปไม่ใช่แล้วลังเถิดมีอย่างกะลูกหลานมีกะให้เขาเออเดินไปเสียหนาเสียตองก็กินน้ำเขาเขาก็มาแมลงข้าวน้ำในเสียลูกหลานบ่อ้ข้าวน้ำมันบ่อเนนอันคันเ้าไปเห็ดเวียน้ำเขาก็ได้กินห้าโบไปเห็ดเวียน้ำเขาก็เลยกิน แต่ว่าเขาไปรับจ้างเลยคะซื้อเอาหููอันนี้ก็ขึ้นลูกเอาหายก็ก็ฮากก็กินโลเดียวพักกินข้าวบแซบนี่แต่ผลมาพึงก็ได้กินเพึงยุคผู้เ่าเนาะกินไปช้าๆห้าบบมี่แหละมันบแซบนี่ปากเจ้าเจ้เจแต่แต่วางอันสุดก่อนๆนั่นเอามาให้ค่ะ กันหายหาสิบโลค่ะไปนี่เดือดสองเดือนปลายกินแบบบะแซบนัวและอ่ะผู้เดียวมันกินไปเนาะมันหลุดแลังเ่อบัดลูกล้านมาหลินน้ำเนี่ยเออจังหวะขาวหนวะกินตำสมตำแซวกินไปน้ำเขาใครแน่เขาก็ผลิกสู้มากแล้วคันมีเวียคือจังเสี่แหละยามเลียงนัวเลียงแบ่เขาผัดไปเลียงแบ่อันนี้เขาผัดไปแลวเขาพอได้เงินข่าวหงเฮียน ปหาเงินซื้บสืบสอครับค่ะเจ้าเจ้าโบตีแล่แม่เฒ่ากับโบมีผัวแม่กับโบมีแม่ก็ไปทํางานแม่พัดตกงานซัมเนี่ยเจ้าโอ้ยทั้งบรหารและทั้งงานเบิ้งชายเดี่ยวเอาไปเอาเข่ามาให้ก็ได้ไม่ทำเด้อโดยโดยพี่น้องเลยวันนี้ก็ซื้อเข่ามาสองกระสอบน้อยอยู่กับปากกระป๋องเพื่ออะไแบงให้เราพี่น้องเพื่อได้ได้อยู่ได้กินเนาะ อยู่ผู้เดียวโอ้ยแต่กระบะกระบอกอึบเก็เก็บที่ทุ่งอาลูกพนง hot cái này thì nó em cái này, ra tất sao phong, à, cũng mình ngay, con thảo này, kín bước bước. này. Okay. Bông, cứ kín vừa vừa, ok, tìm thùng mực ngay, và cái phong và tiền thong cứ cao, nó nói, nó, cái thảo này lại to hơn cái sọ, nào nói, này Nên cả, ơ, sao chăm chỉ kín, เงี้ยสงบสิ่งเงียมพี่น้องเลยอืบอ่านี่ได้ม่สาวเหรอเด้อเออเลยกุย้งไร้เดือไม่กินนะบ่ปลากระป๋องบ่เตียงทองย่งายงบ่ย่างบ่กินเลยอ๋อนี่ดิออพี่น้องเลยเอ,อ่าเคยได้ยินคนว่าอยู่บ่ ก็เคยเลยอันมือมือว่านบ่ลืมมือซื่นอันว่าไปหาน้องนาเดียหันเดอไปทั้งคลิปนั้นซาจันเพิ่อนอะไรบอกเออว่ามือดรน้อว่าลูกเตียงสิมาฮันเ่อเนี่ยนึกว่าเบิ่งเขาน้องไปหาน้องนาเดียผู้โดยลองซิมเบิ่งไว่เนี่กินกินได้ดนอยู่หรอกเจ้าก็โดนวิ่งกินก็ไหวพี่น้องเลย นเคยซีมเมืองเจือเขื่อเมื่อวาในซีมซีมเมืองเบืองมากินยี่บ่ส่วนตัวปลากระป๋องจังว่าและคงบริเทนในกินนะคะบกินไอน่นะแต่เก้านน่ะเออก็กินไปจังสั้นแหละวฟองหนึ่งนี่ยังได้บดมืออีแต่เางหงปฟองหนึ่งได้ตื่นห้อนเช้านกินกรบปุเปลืองปลาแดดดอกโดยโดย พี่น้องเลยไปชาบันนี่นะครับอ่ามีผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาให้เจ้ามันนี่ยัยอ่าไว้ใจค่าขื้นขยายย่ำเจ็บเปลี่ยนเดินอุ่นนั่นแหละอ่าคือเก่าพี่น้องกัยผู้ใหญ่ท่านเก่าเด้ออ่าเรือจกซื้อเครื่องซื้อของพี่น้องเลยก็อ่าเงินล้านกีบอ่าเป็นเงินไทยก็ประมาณสองพันบาทพี่น้องเลยอ่าประมาซื้อเครื่องกระป๋อกระปองเข่าน้ำอันนี้เนาะอ่าเพิ่นให้บอกว่า คือเก่าเพื่นเป็นคนไทยแต่ว่าู่ฟังไทยเพื่อนนับถือศาสนาคิดเพื่อนบอกว่าของพระเจ้าคือเก่าฮะแหละ วาสานพี่น้องไอออวยพรให้เพื่นอ,อนเดอ้อสาถูขอบคุณยินดีที่พระองค์ทรงโปรดให้อโอกาสเวลาผู้ใหญ่ใจดีที่เพื่นได้ม,มากประทานอันชอยเลือขน้อยแม่วันทาอย,อยู่ดงพุงเนาะแม่ห่างนางไม้เพื่นอีตนศาสตร์ขอพระเจ้าทรงอวยพร,พรเพื่อนเดอ้อให้มากทวีขึ้นเพื่อนหายขน้อยร้อยเท่าขอให้เพื่นได้พันเท่า ขอให้เพิ่นกินอย่าให้บกจุกอย่าให้ลงเพื่อนปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นได้สิ่งนั้นเด้อให้เพิ่นลงคุ้มเงินคุ้มทองขออย่าให้เพิ่นมีสิ่งใดมาพานเพิ่นมานสิ่งใดอย่ามาเบียดเพิ่นขอให้เพิ่นประสบแต่สิ่งที่ดีๆขอให้เพิ่นประสฐเลิศล้ลำพระเจ้าอวยพระพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงจำเริญขึ้นในความเสื่อมในพะนามจากเิซูอามนชาถูกถแล้วก็ ขอพระเจ้าทรงวอวยพรบาเตียงทองผู้ที่ได้นำมาให้แม่นี่ขอความจ็บอยาให้ได้ความขายอยาให้มีเขาให้เจ้านอนรับได้เงินเมื่อนเขาให้เจ้านอนตือนพานท็่แต่เง,งินแสนแบนมือมาแต่แกมันมีโทษโทษอย่ามาบ้านม่านอย่ามาเบียดจะาไปไส่ก็ขอให้มีแต่ผู้หักผู้หอมเจ้าเตียงทองเอ้ยขอให้เจ้าเจริญขึ้นล่มคุ้มเงินหล่มคุ้มคำคุ้มทองเด้อยู่ดีมีเหงซาถูกบ<า>่อยมีสิ่งหนึ่งสิ่ได้พบพานเจ้าให้เจ้าพบแต่ความความสุข มาอยู่ในตนโตในครอบครัวเจ้าเขาให้สมบูรณ์แบบให้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าให้มันให้ยืนเป็นหโพอหมไสให้ลูกให้เต้ากระรพอมด้วยให้ได้มาเบิ่งแม่ทุกเถื่อทุกที่และพระเจ้าอวยพรให้เจริญขึ้นในความหักความเสื่อมโพระคุณเจ้าซาสุไม่เท่าก็คือกันเด้อเชร้าไปไว้เด้อปนิดเด้อสบายก็ได้พี่น้องเลย พี่น้องเลยว่ายไปหาหมดหาโมแล้วนึกถึมันเป็นนักหนักมากับไปไปใช่นี่ใชปชินเพิ่นเป็นนี่เป็นชินเพิ่นเท่าไยย่างเหลือย่างเหลือแซนซาวเออดีลดีนะใช่นี่เพิ่นกักเดือหันกระเก็บไว้เด้อโด้วยด้วยพี่น้องอยู่ผู้เดียวเวลาจะเป็นอุ่นๆมันแล้วมันยากเนาะโดยไปลักษณะกับป้าได้เั็นในแถวเด้อไปดีโชคเฮเด้อหลอดปลอดภัณให้งหัวเท้าถอดซานพร้อมโดยรถธนาขนาดให้พระเจ้าผู้ปักหักษา บ่ห้มีสิ่งหนึ่งจึงได้คัดขวาง้ดเดินทางโดยสวัสดิภาพมาจากพระองค์เจ้าเม้นเลยใา่ถูกเจา้จาเจา้าเจ้าไปพี่น้องเลยบ้านกับเนาะมีตู้อยูบ่บ่อยู่เพื่อนอ๋อหมักใหม่นี่เนะาะจะว่านั่นกับคอ,อเพื่อนเซย์เย็นไว้เดอ้อเดี๋ยวมันเหี่ยวได้เผื่อจะกินเบิดอ่าเมื่อไรหนึ่งพี่น้องเลยไปสั่นกับก่อนบ้านนี้พี่น้องเลยเนาะ อ่นะก็ต้องขอขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่เจดีย์ยู่ทางฝั่งไทยเพืพเเ่อนิพากเงินมาให้ทางมิตู่วันทาเนาะไปใจาขามุดขามอไว้ซื้อหืดซื้อย,ยาพี่น้อง,งแล้วก็อยู่ผู้เดียวผัวตายป้าได้สี่ห้าปีแล้วพวชนลูกหลานกะไปไปมาๆพี่น้องเลยเพื่อนกะชวนลายแล้วจะอยู่ผู้เดียวแหลนะเนาะนะก็ต้องขอขอบุญขอบคุณญญาทางผู้ใหญ่เจดีย์เพื่อนก็ให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงประจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อบวชเสร็ธุรกิจการงานอย่างก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ในนาะทีการงานตลอดปีและตลอดไปปรารถนาชิงใดขอให้ได้ส่งความมุ่งมา่นปรารถนาทุกชิงทุกประการซาห์ถุเดอสำหรับวมือนี้บะเตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเลต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบัตรชกคูสุขคนที่เข้ามาติดตามัชมคลิปจนจบและกับคบำโฆษณาพี่น้องเลยสำหรับวมื่อนี้บะเตียงขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบัตรชกคูสุขคนที่พี่น้องเด้อ